สวัสดีครับ นายฮานจากที่ดินในกรรณสูตร หน้าแปลงที่สามหกสามเจ็ด สามแปดสามเก้านะครับ นี่เป็นบรรยากาศของหน้าแปลงนะครับ นะครับณจุดนี้มีหม้อแปลงไฟฟ้าเราได้ติดต่อประสานงานจะย้ายออกนะครับ ที่วางอยู่หน้าแปลงสามสิบเก้านะครับ แปลงสามแปดจองไปเรียบร้อยทำสัญญาเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้บรรยากาศร่มรื่นนะครับแดดเปรี้ยงแต่ว่าที่นี่ร่มรื่นครับ นี่ครับสามแปลงนี้สวยมากนะครับ นี่เป็นหัวมุมเลยนะครับ แปลงที่สามสิบเก้า นะครับเทควิวมาฝั่งนู้นเลยครับ และที่สำคัญก็คืออยู่หน้าสวนนะครับจุดที่ผมยืนนี่ก็เป็นสวนเป็นที่สาธารณะร่วมกันในโครงการนะครับ บรรยากาศในตรงนี้ร่มรื่นเลยนะครับ เห็นไหมครับ ฝั่ง เล็กออกไปก็เป็นเกาะนะครับเกาะกลางสี่แปลงนั้นที่เขาจองทำสัญญากันแล้วนะครับสองแปลงโอนไปเรียบร้อยแล้ว นี่ครับที่ทั้งหมดบริเวณนี้บริเวณรถจอดก็ดี ถือว่าเป็นสวนหน้าแปลงนะสวยงาม นะครับ ติดต่อผ่านทีมงานเราด่วนเลยนะครับ นะครับ ตรงนี้เนี่ยมีแปลงเล็กสองแปลงแปลงละร้อยกว่าตารางวา แปลงใหญ่ สามร้อยกว่าตารางวานี่ครับเป็นแปลงมีกำแพงล้อมรอบเรียบร้อย นะครับ นี่ครับ นี่บรรยากาศนะ สามหกสามเจ็ดนะครับสามแปดนี่จองไปเรียบร้อยทำสัญญาเรียบร้อยสามเก้านี่สวยงามสามเก้าเป็นแปลงหัวมุมเลยนะครับ นี่ครับ นี่ออกมาตากแดดเปรี้ยงให้เห็นนะครับแต่ไม่ร้อนครับที่นี่ลมลมแรงมาก ดูต้นไม้ครับ หม้อแปลงตอนนี้ไม่ต้องกังวลนะครับเราได้ติดต่อย้ายออกนะครับ นะครับหม้อแปลงหน้าแปลงที่ดินนะครับเราย้ายออกให้ด้วยเลื่อนเปลี่ยนตำแหน่งใหม่ นะครับติดต่อผ่านทีมงานเราด่วนเลยนะครับสวยสุดนะครับแปลงนี้ นะครับ ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ